ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะพามาชมรถนะครับ เป็น Toyota Corolla Altis นะครับ สีขาวนะครับ เป็น Altis 1.6G เกียร์ออโต้ปี 2014 นะครับ เดี๋ยวจะพาชมรถรอบๆคันก่อนนะครับ ครับ คันนี้เป็น Corolla Altis 1.6G ปี 2014 นะครับ ราคาตั้งขายนะครับ 395,000 บาทนะครับ ครับคันนี้นะครับ ขายอยู่ 395,000 นะครับ ลูกค้าถ้ามีเครดิตนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 20,000 บาทนะครับ ค่างวด 7,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณ 7,700 7,800 นะครับ ทีนี้รถเข้ามาใหม่นะครับ ครับ 1.6G เกียร์ออโต้นะครับ รถปี 2014 ครับสำหรับลูกค้าหรือ FC ท่านใดที่กำลังหารถใช้อยู่นะครับผม แวะมาดูรถได้ที่ร้าน พีพี มอเตอร์เทรด นะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หรือโทรหาผมได้นะครับ เบอร์โทร 097-1399337 นะครับ คุณนพนะครับ ครับ ราคา 395,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้ามีเครดิตนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 20,000 บาทนะครับ งวดเดือนละ 7,700 นะครับ ถ้าไม่มีเครดิตลูกค้าใหม่เลยนะครับ ยังไม่เคยผ่อนอะไร ถือว่าไม่มีเครดิต จะดาวอยู่ที่ประมาณ 45,000 นะครับ ครับ FC ท่านใดนะครับที่หารถใช้อยู่นะครับ ก็ลองแวะมาดูรถได้ที่ร้าน พีพี มอเตอร์เทรด นะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับเพื่อเป็นการแบ่งปันกันได้ชมนะครับ สินค้าดีนะครับ สินค้าดีมีคุณภาพ ครับเดี๋ยวผมพาไปชมภายในนะครับ ครับ ภายในครับกระจกไฟฟ้าเบาะหนังสีครีมนะครับเกียร์ออโต้นะครับ รถคันนี้วิ่งมา 90,229 กิโลนะครับ พวงมาลัยนะครับมัลติฟังก์ชันเกียร์ออโต้นะครับ ครับ ครับดูภายในห้องโดยสารนะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ ครับภายในสะอาดนะครับราคานี้นะครับ 395,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องนะครับ ครับมาชมห้องเครื่องนะครับ ครับห้องเครื่องก็ยังสะอาดนะครับเจ้าของเดิมใช้ดูแลดีนะครับ ครับเม็ดพาร์ทเดิมโรงงานนะครับยังอยู่ครบนะครับ จะผมไล่ให้ดูเป็นจุดไปเลยนะครับ ใครหาใช้อยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้ซื้อใหม่ป้ายแดงก็อยู่ที่ 800,000 กว่าเลยนะครับตัวนี้ ครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็น Toyota Corolla Altis นะครับ ปี 2014 เครื่อง 1.6 ตัว G นะครับเกียร์ออโต้นะครับราคา 395,000 บาทนะครับผม แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะครับจะแนะนำถ้าอยากได้ราคาถูกกว่านี้นะครับ มีอีกหนึ่งคันแนะนำนะครับเป็น Toyota Vios นะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับ ครับตัวนี้เป็น Toyota Vios ปี 2010 นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 255,000 บาทนะครับ 255,000 บาทนะครับดาวเริ่มต้นที่ 20,000 เหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้ามีเครดิตถ้าไม่มีเครดิตก็ประมาณ 40,000 ครับประมาณนี้ สมมติว่าเดือนละ 4,000 นะครับ 4,600 4,700 ตัวนี้ถ้าดาว 40,000 งวดจะอยู่เดือนละประมาณ 4,800 4,700 4,800 ประมาณนี้นะครับไม่ต่างจากนี้มาก อันนี้แนะนำให้แฟนคลับให้ FC ได้ดูอีกคันหนึ่งนะครับ เพราะช่วงนี้รถไม่ค่อยมีเลยครับผมตั้งแต่ช่วง โรคระบาดโควิดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยที่จะได้นำรถมาลงให้ลูกค้าได้ดูเท่าไหร่นะครับ คันนี้ก็ฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับ 255,000 บาทเดี๋ยวผมพาดูภายในดูนะครับ ครับภายในนะครับ ภายในก็สะอาดเหมือนกันนะครับ สีครีม ตัวนี้เครื่อง1,500นะครับ ตัว E เกียร์ออโต้ Vios 1.5 E เกียร์ออโต้ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากแฟนคลับนะครับ FC นะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถสภาพสวยๆดีๆ ราคาถูกๆ แล้วจะนำมาถ่ายลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับ ผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ